ให้เบิ่งใกล้ๆนะคะ น่าทานขนาดไหนนะคะทุกคน เอ้ย มาเด้อ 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 มาพี่น้อง ตับค่ะ ตับ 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 มา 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 เฮ้ย ขนาดกินอยู่ก็ยังกลืนน้ำลายนำพี่น้อง มา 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 สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้กับช่องอร่อยลั่นทุ่งนะคะ มื้อนี้อร่อยลั่นทุ่งสิพาพี่น้องมากินซอยจุ๊เนื้องัวค่ะพี่น้อง มีเนื้อนะคะ เนื้องัวสดๆ แล้วก็ตับสดพี่น้อง แล้วก็คันแทนาค่ะ แล้วก็มีผ้าขี้ริ้วนำหน่อยหนึ่งพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ สิกินแบบสดๆ ดิบๆเลยนะคะ มากินนำกันพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆกันค่ะ มา มา อันดับแรกขอซิมตับหวานก่อนนะคะ ซิมตับหวานก่อนเด้อค่ะ อันดับแรกเนาะ แซ่บคาเขียงเลยพี่น้อง หั่นกันเห็นๆเลยนะคะ สดแท้แน่นอนพี่น้อง ขอเวลาหั่นเนื้อก่อนนะคะ แรกขอตับหวานก่อนค่ะ น้ำลายแตกเลยค่ะ แจ่วขมพี่น้อง เข้ามา พี่น้อง มันเที่ยงหรือไม่เนาะค่ะ แตงกวา ผักสายเทียน เอาประกอบค่ะ แล้วก็สะระแหน่ แล้วก็ต้นหอมพี่น้อง พี่น้อง เนี่ย ใส่ข้าวคั่วนำพี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆ มาเด้อ มาเด้อ ผักอันนี้พี่น้องหอมๆ ผักชีนำพี่น้อง ลืมข้าว มีผักชีนำเลยค่ะ หอมผักชี มาค่ะพี่น้อง ผักก็สวยพี่น้อง ครับ มันกรอบค่ะ เข้ากันเป็นปี่กับขลุ่ยค่ะพี่น้อง ต้นหอมค่ะ แก้คาว ไม่เห็นบ่แม่ อาจจะเหมือนกันไงค่ะ มันครึ้มค่ะ มันค่ำนะ มันมากพี่น้อง ขอกินตับหวานก่อน มาแม่ มาพี่น้อง ตับค่ะ ตับ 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 มา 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 เฮ้ย ขนาดกินอยู่ก็ยังกลืนน้ำลายนำพี่น้อง มา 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 มันเนื้อเสือพี่น้อง เนื้อส่วนนั้นมัน เนื้อเสือมันยำยากพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆ นะคะ น่าทานขนาดไหนนะคะทุกคน เอ้ย มาเด้อ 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 ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบนะคะ ก็คือกินของกินนำกันเลยเด้อค่ะ มันหลายพี่น้อง เสียงอาจจะบ่ค่อยชัดเจนเลยเด้อค่ะ ทั้งเว้าทั้งกินเนาะ มา มาค่ะ คันแทนานี่ยำบ่แหลกเด้อพี่น้อง ต้องอืดๆ เลย มาค่ะ หั่นบางเลยพี่น้อง มันหนาโพด อันนี้มันหนาโพดค่ะ ผักไส้เทียมนี่แซ่บพี่น้อง หอมห่วยๆ อยู่ค่ะ บางคนอาจจะว่ามันแม่นอยู่ติ มันผักไส้เทียมอยู่ติ คนอาจจะว่านะคะ เอิ้นบ่คือกันนะคะ แต่ละหมู่บ้านอาจจะเอิ้นบ่คือกัน แต่ละภาคแต่ละจังหวัดอาจจะเอิ้นบ่คือกันนะคะ พี่น้อง ก็บ่กล้ากินหลายดอกพี่น้อง กินพอหายอยากซื่อ อันกินหลายมันกินหมดนี่กินหมดค่ะ มันโดนกินเทื่อนะพี่น้อง สิบ่เป็นหยังดอกติเนาะ มันแมงวันมาแล้วพี่น้อง อันนี้คือสิเป็นคำสุดท้ายพี่น้อง บ่กล้ากินหลาย มันกินข้าวแลงบ่ได้ค่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ค่ะ คำสุดท้ายอีกคำหนึ่ง <laughs> คันแทนานะคะ แกะคาวเลยค่ะพี่น้อง ช่องนี้นะคะ บ่มีแนวแกะก่อนกินแน่นอนค่ะพี่น้อง กินแบบสดๆ ไม่ได้กินอะไรแบบแอลกอฮอล์อะไรก่อนกินนะ หลังกินก็ไม่มีนะคะ คันสิกิน คิดอยากก็กินเลยพี่น้อง บ่ต้องจำเป็นต้องไปมีแนวแก้คงแก้คาวอิหยังบ่มีค่ะพี่น้อง กันกินเห็นๆ เลยค่ะ กินกันเห็นๆ เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้อง ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เพราะว่ากินหลายแล้วมันบ่ดีค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าโดนๆ กินเทื่อ เพราะว่ากินแล้วมันท้องอืดพี่น้อง มันสิบ่เข้าห้องน้ำแล้วมันก็สิกินข้าวบ่ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่น ก่อนสิจากกันไปนะคะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้อร่อยลั่นทุ่งนำหน่อยเด้อค่ะ จั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะคะ จั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ